สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมาแบ่งปันให้กันอีกแล้วนะคะ ใครนะคะได้เห็นคลิปพี่ปานะคะ ถือว่าคนนั้นนะคะศีลเสมอกันบุญเรามีร่วมกันนะคะ เราถึงได้มาเจอมาเจอแล้วก็ได้มาฟังคลิปนี้นะคะ มาหน้าสดหน้าเพรียวกันทุกวัน เพราะพี่ปาคิดว่าคนเรานะคะ ถ้ารักกันจริงจริงใจกันจริงนะคะ การใส่หน้ากากให้สวยให้หรูดูดี ไม่มีความจำเป็นใดๆนะคะ ในตอนเช้านี่นะคะ ก็ วันนี้อยากจะแบ่งปันนะคะในเรื่องของ การอภัย การอภัยนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของกระบวนการในการที่จะทำให้จิตใจเราหัวใจเรานะคะมีความสุขมีความเบิกบาน ไม่เครียดไม่ทุกข์ไม่กังวล ไม่โกรธนะคะ ไม่ร้อนจิตร้อนใจก็ทำให้เรานะคะมีความสุข เมื่อพื้นฐานของหัวใจเรามีความสุขนะคะ สิ่งดีๆในชีวิต สิ่งดีๆรอบข้างก็จะนำพากันเรียงรายนะคะ เข้ามาสู่เรานะคะ ลองดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าเรานะคะ โกรธการกระทำของคนคนหนึ่งมากที่ทำกับเราแบบนี้นะคะ ว่าเรานินทาเราใส่ร้ายเรานะคะ ต่อหน้าทำดีกับเราลับหลังนะคะ แทงเรายับไม่มีเหลือชิ้นดี ถ้าเราเก็บนะคะคำพูดหรือการกระทำของคนเหล่านี้ มาใส่ใจมาเก็บไว้ที่หัวใจนะคะ พื้นที่ของความสุขในหัวใจเรา พื้นที่ของความสุขในชีวิตเราจะลดลงไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นมีทางเดียวนะคะ เราจะต้องอภัยปิดหูค่ะ ไม่ฟังไม่มองไม่สนใจ อยากพูดอะไรพูดไปเรื่องของมึง พูดแล้วสบายใจ พูดแล้วมึงกินข้าวอร่อย พูดแล้วมึงมีความสุขพูดไป กูถือว่ากูไม่ได้ยิน กูไม่ฟัง กูไม่รับรู้ กูเป็นกระจกสะท้อนสิ่งที่พวกมึงพูดใส่กู กลับไปให้กับพวกมึงหมดเลยนะคะ ก็คืออภัยไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจนะคะ ไม่ฟังไม่สนใจไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นนะคะ อยู่ในโฟลว์ของความเป็นจริง อยู่ในโฟลว์ของชีวิตเรา อยู่ในโฟลว์ของความสุขเรา อะไรนะคะ ที่เป็นความสุขของเรา ที่เรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้ เรามีความสุข เราทำแบบนี้ เรามีความสุข เราทำเลยค่ะ เราทำเลยค่ะ ชีวิตของคนนะคะ เราจะอยู่ถึงวันเดือนปีไหน เราไม่ เราไม่ทราบหรอกค่ะ จำเอาไว้เลยนะคะว่า เมื่อหมดเวลาหนึ่งวัน เมื่อหมดเวลาไปหนึ่งวัน การมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ของเราทุกคน น้อยลงไปอีกหนึ่งวันแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เสียเวลาค่ะ เสียเวลาค่ะ นะคะ อภัยได้อภัยนะคะ อภัยได้อภัย อภัยให้ใครคะพี่ อภัยให้ตัวเองนี่แหละค่ะ อภัยเขาเราก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความสุข เมื่อเรามีความสุข เราจะมีสมองมีกระบวนการคิดนะคะ ไปทำอะไรให้ชีวิตเรานะคะ ดีขึ้น รวยขึ้น สวยหรูขึ้น ได้อีกเยอะเลยค่ะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ ใครฟังคลิปนี้จบ คนนั้นโชคดีมากๆเลยค่ะ พี่ปาอาจจะไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ที่เก่ง แต่พี่ปาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่พี่ปา ได้เจอมาเองนะคะ ว่าถ้าเราอะอภัยไม่เป็น เราทุกข์เราโกรธ เราไม่มีความสุขค่ะ ทุกวันนี้ทำได้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขขึ้น มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนดีๆเข้ามา ใครไม่ดีตัดทิ้งค่ะ ใครไม่ดีตัดทิ้งค่ะ ใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับเรา เรามองออกค่ะ เราตัดทิ้งค่ะ เราเก็บไว้แต่คนที่ทำให้เราอะมีความสุข เราเก็บไว้เฉพาะคนที่เขารักเราจริงๆ คนที่เขาปรารถนาดีกับเราจริงๆ แล้วชีวิตของเรานะคะ จะมีความสุขค่ะ